สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับไฟนะครับประดับตกแต่งห้องนะครับก็ตัวนี้ซื้อมาจาก lazada นะครับก็ได้ช่วงลดราคามาก็เลยซื้อมานะครับก็นำเข้ามาจากจีนนะครับก็ของจีนถูกกว่าเราประมาณ10 บาทนะครับแต่ว่าพี่อันไม่รีบนะครับก็เลยรอได้นะครับนี่เป็นอย่างนี้จ้ะเอาตรงๆนะมันจะมีสีขาวนะครับสีชมพูแล้วก็หลากสีอย่างนี้พี่อันขอบอกก่อนนะครับว่าพี่อันสั่งนะครับสีชมพูมานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือเขาส่งมาให้พี่อันผิดนะจ๊ะมันซื้อเซิร์ฟแบบสลับสีมานะครับ ตืดๆนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่เป็นแบบนี้ชาร์จด้วย USB นะครับก็คือว่าเรานะครับจะต้องใช้ตัวนี้นะครับที่เป็นมือถือของเรานะครับหรือว่าเป็น power bank นะครับเสียบเข้าไปนะครับแล้วมันก็เกิดไฟออกมามาเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ตรานตราน ก็นะครับเดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มเล่นนะครับถ้าเกิดใครดูคลิปหลังๆพี่อันเนี่ยพี่อันจะเริ่มมีนะครับว่าข้างหลังห้องพี่อันจะเริ่มมีอะไรนะครับมีไฟพวกนี้มาไอ้นี่ก็บอกเฮ้ยมาเดี๋ยวลองมาตกแต่งเพิ่มลงมาตกแต่งเพิ่มเฮ้ยแกะยากอ่ะแกะยากอ่ะพันยาก นี่จ้ะ ตึ๊ดคราวนี้ เสียบไฟไหม นี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่จ้ะได้เสียงนี้เอาตรงๆนะก็ถือว่า ประดับกลางคืนได้ครับแต่กลางวันยัง ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวพี่อันจะไปลองนะครับกับข้างหลังของห้องพี่อันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่ง สายตรงนี้สั้นไปด้วยนะครับไอ้ตรงเนี้ยควรจะยาวกว่านี้นะไม่เป็นไรนะครับของราคาเท่าไหร่ไม่ถึง100อ่ะประมาณสัก80-90 บาทนี่แหละก็ได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าที่ผิดหวังก็คือเนี่ยเราสั่งสีชมพูไปอ่ะไอ้นี่มันได้แบบรวมสีมาครับแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ได้ซีเรียสมากเราเน้นนะครับประดับข้างหลังนะครับตรานตราน ดูซิพอเราประดับข้างหลังจะเป็นยังไงบ้าง เอสโซ อ่ะจิ้มเข้าไปจ้ะ ก็โอเคนะ <laughs> เฮ้ย เอาตรงๆนะครับมันก็พอได้อะพอได้อะ แต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือว่าสายมันสั้นไปอะพุ่งตรงนะครับปุ๊บสายมันสั้นไป เนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้ไม่เห็นแล้วอะ ต้องคล้องสินะ ต้องคล้อง นะครับ อยู่ไกลๆก็จะเห็นแค่นี้แหละจ้ะ <laughs> เพื่อมาประดับแต่งฉากหลังอะแต่ว่าถ้าเกิดอยู่เงี้ย กลืนไปอะแต่ก็ถือว่าทำใช้ได้อยู่ครับทำใช้ได้อยู่ก็เดี๋ยวค่อยหาตำแหน่งเอาแล้วกันแต่ว่า ไฟเงี้ยมันจะเด่นชัดในตอนกลางคืนนะครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะประมาณนี้แหละครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับกับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยว ลองดูกลางคืนนะครับว่าเนื่องจากตอนนี้ข้างนอกกลางวันเดี๋ยวเราดูกลางคืนนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนเพื่อนขี้เกียจรอจนมืดนะครับเพื่อนก็เลยแบบว่าปุ๊บนะครับปิดห้องนะครับปิดผ้าม่านนะครับให้มันดูมืดๆนะครับก็เนี่ยครับไฟที่ได้ก็คือข้างหลังนี้แหละประมาณขนาดนี้คือดูระยะไกลๆก็โอเคนะดูว่าใช้ได้นะครับใช้ได้กับของที่ไม่เกิน100 บาทนะจ๊ะก็ประมาณสักเท่าไหร่80 กว่าบาทแล้วมั้งซื้อมาบวกลดราคาแล้วก็ประมาณนั้นแหละครับของไทยขายประมาณ90 บาทเกือบ100อ่ะไอ้นี่ขายประมาณสัก80 บาทนะครับถูกกว่าของไทย10 บาทนะครับแต่พี่อันไม่ได้รีบไงพี่อันก็เลยรอนะครับ <laughs> ขี้งงอ่ะ10 บาทก็เอาครับก็จะได้ประมาณนี้แหละจ้ะเพราะว่าพี่อันเอาไว้ตกแต่งด้านหลังนะครับก็โอเคนะครับมองจากระยะนี้ก็เฮ้ยไม่เป็นเลวนะเราก็ดูสวยดีนะครับก็ดูแบบเนี่ยห้องก็มีมิติมากขึ้นนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับการรีวิวของคลิปนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้อะโอเคนะแล้วถ้าเกิดเอาไปวางแบบตรงนี้นะครับปุ๊บเนี่ยก็ยิ่งสวยนะเฮ้ยโอเคนะพูดตรงนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเป็นสีชมพูล้วนมันอาจจะดูแบบไม่สวยขนาดนี้นะเฮ้ยพอนี้แบบปุ๊บนะครับมีการตัดสีจ้ามีชมพูมีเหลืองมีขาวมี เฮ้ยน้ำเงินม่วงเฮ้ยสรุปว่าหลากสีมันสวยกว่าสีเดียวนะถ้าเกิดมองระยะไกลๆนะครับแต่ถ้าเกิดมองระยะใกล้ๆเนี่ยอย่างเงี้ยก็ควรจะเน้นนะครับเป็นอะไรพวกสีเดียวกระจุกกันดีกว่านะครับเพราะแล้วก็ใช้วิธีการตัดสีนะครับเฮ้ยแต่ว่าพอมองไกลๆก็สวยดีนะครับกับไอ้ตรงนี้นะครับโอเคครับเราจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ